พี่น้องครับมาชมรถติด
เอาไปหยังค่อยเดาใส่จังซี่ เอามันลมกับเฮ็ด
ตมครับพี่น้อง เฮ็ดหน้าผมนะครับผมไถหน้าผมนะครับ แต่มันเป็นหม่องสถานที่ตัวนี้มันติดตมเพราะว่ามันเป็น
ติด มันลมครับมันเหนียว
โคลนเก่าครับ
ดินโพ่นนะครับเนาะอยู่นี่เนาะ
มันเลยติดครับ มันเหนียวเกินไปครับดินเหนียวครับ มันลมเลยครับ
ดินโพ่นนะครับเนาะอยู่นี่เนาะ
มาชมว่า เจ้าของรถไถนี่
แต่รถไถนี่ถ้าบ่กล้าไถแล้วรถไถหน่อย
จะไถจะครั้งครับเดี๋ยวขึ้นจากขี้ตมครับผมรับชมครับ
ครับเป็นห้องไว้ครับ เอาหินห้องไว้ครับ
เบิ่งครับพี่น้องก้อนหินครับ เอาก้อนหินครับเห็นในทุนครับเอาก้อนหินยัดเข้าไปในล้อรถนะครับผมทั้งใต้ขี้ตมครับ ในสั่นก็เอาขึ้นบ่ได้เลยครับพี่น้องรถ วานน่ะห้วยว่ามัน20กว่า ก้อน30กว่าก้อนพู้นแหล้วครับพี่น้องใส่นั่นครับ หาก้อนหินนั่น มาอัน ยัดใส่ล้อรถครับผมวาน ห้วยหมดแล้วครับผมอยู่ข้างงานหน้าครับผมพี่น้องเอ้ย
นะครับนี่ใส่เราสิออกได้บ่ครับเอาหินใส่เลยครับ
นี่คือครั้งแรกนะครับ เอารถขึ้น
โอ้ลมครับลมครับ
จากตมครับ นี่คือครั้งที่สองนะครับ จะเอารถขึ้นออกจากขี้ตมครับพี่น้อง มันลมเบิ่งรถครับพี่น้องเอ้ย วันเครื่องล้อรถครับ ครับเห็นในทุนครับเห็นว่าเพิ่นเอาก้อนหินนะครับก้อนหินใส่ในเครื่องใต้ล้อรถครับผมนี่คือผมว่าครับผมคือครั้งที่สองครับรับส่งครับ
ครั้งที่สองครับ โอ้ขึ้นได้ครับขึ้น โอ้ติดครับพี่น้อง
ครั้งที่สองก็ขึ้นบ่ได้เลยครับพี่น้องอันนี้ก็เอาครั้งที่สามนี่แหละครับพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้
ครั้งที่สี่เลยครับพี่น้อง ยิ่งขับยิ่งแห้งลมครับแห้ง ล้อรถแห้งขับบ่ได้เลยครับฟรีเลยครับล้อรถก็ได้
เออ ปู่ย่าเอ้ย
ครั้งที่สี่ผ่านไปครับ ครั้งที่ห้าเลยครับพี่น้อง เอาลูกชายครับ ครับ นี่คือนายตุนครับ ครั้งที่ห้าบ่ขึ้นไปนี่ครับ ใช้ครั้งที่หกเลยครับพี่น้อง นายตุนใส่คุณพ่อคือเก่าแล้วครับ ครับ ครับ ครั้งที่หก
เอา ขึ้น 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 เอ้ย โอ้ ยอด ยอด
สรุปนะครับ ครั้งที่หกคือจั่งขึ้นได้ครับพี่น้อง รถอันไถจั่งขึ้นออกจากโคลนหรือขี้ตมครับพี่น้อง จั่งได้ครับพี่น้องเอ้ย เมื่อยแอแลครับ ไปหาก้อนหินมา อันนี้ไงครับ มาใส่ครับผม